ครับวันนี้ผมก็จะพามาทดสอบการทำงาน ของชุดนอนนานะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่ผมทำขึ้นมา ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นขนาด 3,500 วัตต์นะครับ โดยต้องการแรงดัน Input ที่ 48 โวลต์เลยนะครับตัวนี้ ซึ่งต้องใช้แบตเตอรี่ถึง 4 ลูกอนุกรมกันนะครับ เพื่อให้ได้ 48 โวลต์ โดยชุดนอนนาตัวนี้นะครับก็จะมีระบบ การทำงานที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เป็นความต้องการของลูกค้านะครับ ที่ร้องขอมานะครับ โดยจัดระบบ Full Option เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ส่วน ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น ตัวแรกก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด 3,500 วัตต์ 48 โวลต์ ตัวที่ 2 ที่ผมเลือกใช้นะครับ กับ ระบบ 48 โวลต์นี้นะครับ ก็จะเป็น charger ของ Power MR นะครับ ซึ่งสามารถทำงาน กับระบบ 48 โวลต์ได้นะครับ และก็มีราคาถูกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทเองนะครับ ตัวนี้ ซึ่งคุณภาพก็ตามราคานะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่หลักๆเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,500 เลยนะครับ ในการใช้งานระบบ 48 โวลต์นี้ ส่วนแผงนะครับ ของตัว Power MR ที่รับได้นะครับในระบบ 48 โวลต์ก็ อยู่ที่ 72 โวลต์ถึง 160 โวลต์ วัตต์ก็อยู่ที่ 200 อ๋อ โทษทีนะครับ 2,800 วัตต์นะครับ ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง ในราคาระดับนี้นะครับผม แต่คุณภาพก็คงจะสู้ รุ่น แพงๆเขาไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นการประกอบ ชุดนอนนาธรรมดานะครับ ก็เลย ไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ที่มีราคาสูงมากนะครับ โดยจะมาแนะนำตัวชุดควบคุมกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ผมทำการต่อวงจรเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็น เบรกเกอร์ฝั่งแผงนะครับ แล้วก็มีระบบกันฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ ส่วนเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ฝั่ง output นะครับ ก็คือ ด้านนี้นะครับออกมาเข้ากับ เบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็มีตัวป้องกันด้วยนะครับ เป็น Shino timer โดยผมตั้งการทำงานไว้ที่ 8 แอมป์นะครับ ไม่ให้ใช้เกินนี้เพื่อป้องกันตัว อินเวอร์เตอร์ของเราไม่ให้เสียหายนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวมอนิเตอร์โชว์กำลังวัตต์ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ แอมป์โวลต์นะครับ ได้หมดนะครับ เพื่อเป็นตัวคอยตรวจสอบนะครับว่าเราใช้ไฟ เกินหรือยังนะครับ โดยอินเวอร์เตอร์ชุดนี้นะครับ ก็ไม่ควรจะใช้งานเกิน 1,600 วัตต์ 1,700 วัตต์ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง 3,500 วัตต์นี้ก็คือวัตต์ peak นะครับ ส่วนมากแล้ว ใน เกรดของอินเวอร์เตอร์ราคาถูกๆนะครับ ก็ใช้งานจริงก็ประมาณครึ่งหนึ่งพอนะครับ เพื่อให้มันอยู่กับเราได้นานๆ ซึ่ง ตัวนี้เสียงเตือนนะครับ เปิดนาน เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวการต่อวงจรนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันทีละตัวเลยนะครับ จุดแรกนะครับ ผมก็ได้เตรียมสาย PV ลงมาจากด้านบนนะครับ โดยทดสอบที่ 3 แผงนะครับ แล้วก็มีตัวกันฟ้านะครับ พ่วงออกมา ตรงนี้ก็จุดต่อลงดินนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อให้ลูกค้านะครับ ในส่วนจุดนี้ก็จะเป็น ไฟ จากแผงนะครับ วิ่งเข้ามาที่ จุดต่อของ charger นะครับ P บวก P ลบตรงนี้นะครับ PV บวก PV ลบนะครับ ก็สามารถใส่ได้ถึง 2 ชุดนะครับ ผมเจาะรูไว้ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับตรงนี้ แต่ สำหรับการขยายในอนาคตเผื่อจะเพิ่มแผงนะครับ ก็รับแผงจำนวนได้ถึง 2,800 วัตต์เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ ฝั่งแบตเตอรี่นะครับ โดย ชุดนี้ก็จะมีไฟที่วิ่งมาเข้าหัวเบรกเกอร์นะครับก็จะเป็นชุดของแบตเตอรี่ทางด้าน charger นะครับ วิ่งเข้ามาที่เบรกเกอร์นะครับเพื่อที่จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับผมได้พ่วงมาเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแต่พัดลมระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จุดต่อสายแบตเตอรี่ ส่วนด้านนี้นะครับผมได้เปิดสวิตช์เอาไว้แล้ว ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ปลั๊ก support ส่วนมอนิเตอร์ก็จะมีบอกโวลต์ของ DC input นะครับ51โวลต์จุด 51.3 โวลต์ครับตอนนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น แรงดัน output นะครับ226 โวลต์ AC ซึ่ง ต่อไปใช้งานนะครับ ตรงนี้ออกจากเบรกเกอร์มานะครับก็มาเข้าที่แบตเตอรี่ อนุกรมกัน4ลูกนะครับ เป็นระบบ48โวลต์ ในส่วนเบรกเกอร์ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ของฝั่ง AC Output นะครับซึ่งผมก็ต่อมาจากจุดนี้ วิ่งเข้ามานี่นะครับแล้วก็ออกด้านล่าง ผ่าน Chino timer นะครับแล้วก็ผ่านตัว ตรวจเช็คค่าพลังงานนะครับ การใช้งานต่างๆด้วยนะครับ โดยจุดนี้นะครับเป็นตัวพ่วงมาที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมี CT คล้องที่สายลายนะครับ ในส่วนของตัว มอนิเตอร์กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ในส่วนชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด สำหรับลูกค้าที่จะต้องต่อออกไปใช้งานจริงนะครับก็ ไปกับ ชุดใช้งานพวกปลั๊กไฟต่างๆนะครับที่ลูกค้าจะเดินไป หรือว่าสวิตช์ไฟต่างๆนะครับ โดยอุปกรณ์ในการเตรียมมาทดลองในวันนี้ของผมนะครับก็มี พัดลม ระบบไอน้ำนะครับ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 41 วัตต์เองนะครับไม่เยอะนะครับ กินไฟค่อนข้างน้อยตัวนี้ ตัวที่2ก็เป็นสว่านตัวเดิมนะครับที่ผมทดลองประจำ อยู่ที่710 วัตต์นะครับขณะโนโหลดก็จะ น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะออนไฟฝั่งแผงมาเลยนะครับ ตอนนี้ PV ก็ขึ้นแล้วนะครับกำลังวัตต์ก็กำลังวิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็วัตต์ค่อนข้างน้อยนะครับเป็นตอน ช่วงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณ16ไม่ใช่นะครับ17 นาฬิกาแล้วนะครับค่ำแล้วนะครับ กระแสที่ได้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน กระแสฝั่งแผงนะครับ 0.4 แอมป์เองนะครับวันนี้93 โวลต์ เรามาดูฝั่งเอาพุตกันนะครับ ฝั่งเอาพุตก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ 0.55 แอมป์ อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเต็มแล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าแสงน้อยนะครับ จึงทำให้การชาร์จค่อนข้างน้อยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะไฟเต็มนะครับ51 โวลต์เลยทีเดียวนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ผม ก็เดี๋ยวมาทดสอบการทำงานกันเลยนะครับ ในส่วนของ output เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไว้ที่แรงสุดนะครับ มีเสียงน้ำไหลนะครับ ตัวนี้วัตต์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ 40.09 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับกับ ค่าวัตต์ของตัว พัดลมไอน้ำตัวนี้นะครับ มาดูกระแส ที่เกิดขึ้นนะครับ ฝั่งแบตเตอรี่ 0.2 แอมป์นะครับ 0.06 แอมป์นะครับ เนื่องจากว่า ใช้ไฟจาก ฝั่งแผงแน่นอนนะครับตัวนี้ จึงทำให้แอมป์ค่อนข้างน้อยมากนะครับ นี่นะครับ มันกินแอมป์ฝั่งแผงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การทดสอบ อุปกรณ์ตัวที่2กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคล้อง คลิปแอมป์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ดู กำลังวัตต์ขณะทดสอบนะครับ ตอนนี้แทบไม่กินกระแสเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมา 6 แอมป์เลยนะครับในส่วนของ ฝั่งทางด้าน DC นะครับขึ้นมาถึง 6 แอมป์กันเลยทีเดียวนะครับขณะใช้สว่านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระแสฝั่ง ทางด้านเอาพุตกันด้วยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกระแสของเจ้าตัวพัดลมนะครับที่เปิดทิ้งไว้อยู่นะครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์โชว์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ละจุด ครับสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดย ชุดนอนนาตัวนี้ก็เป็นชุดที่ ถูกออกแบบมานะครับให้กินกระแสฝั่ง อินพุตน้อยนะครับก็คือทำให้โวลต์สูงนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีนะครับทำให้อินเวอร์เตอร์ของเรา ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกระแส จาก ระบบแรงดันต่ำไปแรงดันสูงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็เป็นแรงดันที่ ใกล้เคียงกันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับที่ระบบ 48 โวลต์กระแสก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้าง น้อยนะครับ ปกติชุดนอนนาเราก็จะเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับซึ่งก็จะกินกระแสค่อนข้างสูงทีเดียว ในส่วนของ กำลังวัตต์ที่เท่าๆกันนะครับ ครับสำหรับผมนะครับก็คงต้องขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเอาไปต่อใช้งานได้ตามที่ผมได้ อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะ มีอุปกรณ์ออปชั่นเสริมค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับตัวนี้ในส่วนเพื่อนๆนะครับก็ อาจจะใช้ ตัวนี้เป็น charger ธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้แพงถึงขั้น ตัวละ 4,000 5,000 นะครับของ ตัวละคุณภาพสูงนะครับซึ่งของเราใช้ในระบบนอนนาธรรมดานะครับ ในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ก็ราคาไม่แพงนะครับผมไม่ถึง 3,000 นะครับตัวนี้ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับสำหรับ ชาวสวนชาวไร่นะครับชาวนา ทำ ไว้สำหรับ บ้านหลังเล็กๆนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ ครับสำหรับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็ ตัวนี้เราก็ตัดออกก็ได้นะครับไม่ต้องใช้นะครับก็จะลดต้นทุนของเราลงไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จำเป็นนะครับตัวนี้ก็จำเป็นนะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับเราก็ ใช้ตาม nameplate ของเครื่องที่ระบุมานะครับ ไม่ให้เกินกำลังวัตต์ ที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือไม่เกิน 1,600 วัตต์นะครับ เป็นกำลังวัตต์ใช้งานจริง หรือ 1,700 วัตต์ประมาณนี้ ในส่วนตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ ถ้าสำหรับคนงบน้อยนะครับ แต่ charger ก็จำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 48 โวลต์ ครับ ในส่วนของผมนะครับ ก็คงต้องขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ